เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นบูล็อกนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ตัวโอโตยะนะครับ รู้สึกว่าเกมจะมีอัปเดตไกเซอร์เข้ามานะครับ เออ เออไฮโชสปีดนะครับ เข้ามาเจอไฮโชสปีด เป็นยังไง เออ เอาเพื่อนแย่งไปได้แล้ว มาดูกัน เพื่อนใช้ตัว ตัวเซเซหรือว่าซาเอะเหรอ น่าจะตัวเดียวกันแหละ น่าจะเป็นซาเอะ อืม ทำไมไม่เข้ามาแย่งกันเลยล่ะเนี่ย ช่วยได้ให้โชว์สปีดมา ฮะ มาได้ไงเนี่ย ทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม อยู่ดีๆเขาก็ได้บอลเลย เอาเลยเอาเลย มาเลย นั่นแหละ อ้าว โดน โดนลินแล้ว น่าจะใช่ลินนะครับ ไฮโชว์สปีดยิงแล้ว เออผมได้บอลแล้ว ทุกคนผมได้บอลแล้ว ผมควรส่งไปทางไหนดี คนบังหมดเลยตามผมไปเองแล้วกัน ผมส่งไปให้คนนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าคนนั้นว่าง ยิงไปเลยเพื่อน นั่นแหละ นี่ โอ้โหกล่องของขวัญโคตรใหญ่เลย เออ มาดูกันผมจะ ชนะได้ไหม นั่นไงลินจริงด้วย เอ้า ผมโดนฟาดแล้ว ผมไม่นะอิตาชิลิน เอาอะไรมาใครทีมเนี่ยนูบทีม ประมาณทีมกากอะเหรอ ฝั่งสีขาว ผมฝั่งสีน้ำเงินไม่เป็นไรหรอก คนละทีมกัน อ้าว โดนแย่งมาแล้ว มาแล้วเบคอน ส่งไปให้ ให้โชว์สปีด ให้โชว์สปีด เอาทำไมให้โชว์สปีดยิงไม่เข้าเลย ส่งไปให้คนด้านหน้านะครับ ส่งไปปุ๊บ รู้ไหมจะทำยังไง เย็บ เออ โย โย มาเต้นซะเลย เย้ มาตอนนี้ จะยังไง ผมต้องการบอลมากตอนนี้ skill ครบ skill ครบ skill อยู่ครบ เอาได้บอลแล้ว อะฮือฮือฮาฮา อะฮือฮือฮาฮา ส่งบอลไปให้คนข้างหน้านะครับ ผมแทบจะไม่ได้ทำประตูเลย ใครพิมพ์อีก sorry เออ สีขาวเขา sorry กันด้วย คนนี้เขาก็เลี้ยงเก่งแล้วกัน ยิงเลยเพื่อนเออ อาจจะชนะด้วย ด้วยคนนี้แหละ บัง โอ้คนนี้นี่เองที่พิมพ์ แล้วคนนี้ใครเนี่ย พีทมีโบร โอ้ ใครเนี่ย อ๋อ ให้ชุดสปีด มาตอนนี้ โอ้ เออ มาต่อครับ ตอนนี้ โอ้โห คนนี้แปลงร่างแล้ว ยังไงตอนนี้เห็นแต่ขา <laughs> แล้วเขามาเอาบอลตั้งแต่ตอนไหนแล้วเนี่ย มาครับยังไงยังไง มาแล้ว จะยิงเลยไหม ยิงเลยก็ได้นะเพื่อนนะ มันเนี่ยมาแล้วครับ มาแล้ว ยิงเลย นั่นแหละ สุดยอด โอ้ โคตรดี ตอนนี้นะครับ ผมก็แพ้นะครับ แพ้หรือชนะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูนะครับ น่าจะแพ้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ทีมเดียวกับให้โชว์สปีด นะครับ โอ้ไฮโชว์สปีด ถ้างั้นวันนี้ก็ขอพอแค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ